สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำหนังเกาหลีเรื่องพลิกน่านฟ้าผ่าวิกฤต นำแสดงโดยซอนคยองกูที่มารับบทโนบอดี้ฮงคยองที่มารับบทซอโกมยอง รยูซึงบอมที่มารับบทพักซังฮยอน บอกเล่าเรื่องราวการปฏิบัติภารกิจช่วยเครื่องบินที่ถูกจี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 1970 เกิดเหตุการณ์เครื่องบินโดยสารที่บินจากญี่ปุ่นซึ่งออกจากสนามบินฮาเนดะโตเกียวโดนคนร้ายจี้พร้อมอาวุธ คนร้ายบังคับให้ไปลงจอดที่เปียงยางในประเทศเกาหลีเหนือ แต่เรื่องราวกลับไม่ง่ายเช่นนั้นเมื่อประเทศญี่ปุ่นไม่มีข้อตกลงกับเกาหลีเหนือให้เครื่องบินลงจอดที่เปียงยาง เพื่อจัดการกับวิกฤตครั้งนี้มีผู้ที่ได้รับมอบหมายหน้าที่3คนนั่นคือ Nobody ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีชื่ออยู่ในระบบราชการแต่เขากลับเป็นนักแก้ปัญหาวิกฤตระดับชาติ เขาต้องมาร่วมมือกับร้อยโทซอโกมยองนายทหารอากาศหนุ่มที่ได้รับมอบหมายให้มาทำงานร่วมกับ Nobody เพื่อเปลี่ยนเส้นทางเครื่องบินที่ถูกจี้ ยังมีพักซังฮยอนผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองกลางของเกาหลีใต้ที่เป็นผู้วางแผนปฏิบัติการลับเพื่อหยุดยั้งการจี้เครื่องบินครั้งนี้ พวกเขาทั้งสามต้องร่วมมือกันเพื่อเปลี่ยนเส้นทางเครื่องบินที่ถูกจี้ให้ลงจอดในโซลพร้อมทั้งต้องช่วยเหลือผู้โดยสารทั้งยังต้องหลีกเลี่ยงวิกฤตทางการทูตระหว่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีทีมสนับสนุนจากญี่ปุ่นสหรัฐและองค์กรข่าวกรองหลายฝ่ายที่เข้ามามีบทบาทในความขัดแย้งนี้และสนับสนุนแผนการต่างๆเป็นแนวชิงไหวชิงพริบที่ทุกการกระทำหมายถึงชีวิตคน เรื่องนี้เป็นแนวแอคชั่นดราม่าระทึกขวัญที่สนุกเข้มข้นไปกับการจี้เครื่องบินและยังมีความดราม่าของผู้โดยสารและทีมกู้ภัย ออกอากาศทาง Netflix ในวันที่ 17 ตุลาคมนี้